เดี๋ยวมาลงดันใหม่นะครับ ฝากโปรโมชั่นด้วย โปรโมชั่นมาใหม่ได้เพิ่มช่องด้วยนะครับ เพิ่มช่องสี่ช่องห้าแล้วก็ได้บัตรดันใหม่เนาะ อันนี้มากับเพื่อนๆทั้งสามท่านนะครับ เป็นเราออกบัตรให้เนาะ มาลอง test ผมลงคนเดียวน่าจะไม่ไหว ฮะ ไม่มี energy นึกว่ามัน เดี๋ยวเราไปเติมก่อนนะครับ ผมก็จะทงทำคลิปนี้ไม่ได้เติม energy นะครับ บอกเพื่อนๆก่อนมาครับ อุ้ย ยืนคนละสองมุมโคตรเท่ ดีแล้วที่ผมตัดสินใจลงกันหลายๆคน ลงคนเดียวน่าจะไม่ไหว อุ้ย โอ้โห มาแล้วครับแต่ว่าดูเหมือนมุมกล้องมันใกล้ๆยังไงไม่รู้อะ ปกติลงลงดันมันจะกว้างๆกว่านี้แต่มันรู้สึกใกล้ๆอะให้กันอี ทุกด่านเลยมั้งครับนี่มีกันอีหมด ตัวใหญ่ๆอะ แล้วก็ตัวเล็กๆบางตัวนี่ก็มีอะไรอะ ยาเลือดยามานาเลยนะโอเค stage ที่สาม อุ้ย เสกบอสมา บึ้ม โอเค โอเคครับ stage สาม โอ้โห ผ่านไปสาม stage เวลาผ่านไปนาทีหนึ่งแล้วเด้อ สี่ โอเค ลุมมันลุม โอ้โห ผมตีเข้าหลักร้อย status ผมสอง สองพันต้นๆ เสกตัวระเบิดมา เมื่อกี้เห็น E อะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็น E สตีหรอเมื่อกี้ โอ้โห เห็นตัวนี้ก็ตีแรงนะ หุย เสกมอนมาแล้ว เสกเก่งมาก โอเค เพื่อนช่วยแบบช่วยยับเลยอะ ลงคนเดียว ผมลงคนเดียวประมาณยี่สิบนาทีโอเค stage ที่ห้า บัฟโอเค แต่ว่าเขาว่าด่านบอส ด่านบอสเลือดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะส่วนใหญ่จะ ตัวกวนอาจจะอุ้ยเสกเสกมาแล้ว เสกเก่งเสกเก่ง โอเค เหลือตัวนึงก็ตายแล้วลืมตาย มีวอลซามูสองคนผมกับอีกคนหนึ่งแล้วก็มี ไรเดอร์แล้วก็คนเซนโดนเป็น ดาบยก โอเคถึงด่านบอสละ เดี๋ยวผมก็มาลอง damage ผมด้วยนะว่าผมจะ ลงดีบอสเข้าเท่าไหร่ พูดแต่ เสกไม้อย่างเยอะนะ เหมือนจะไม่หมดเท่านี้เอ้ย อุ้ย เดี๋ยวเราลองดู หาจังหวะ เนี่ยมัน มันต้องลงดีอะลงดีค่อยเห็น damage เนาะ อุ้ยตาย ยังยัง ลงดีอุ้ย เอาเรื่องเลยเอาเรื่องอยู่ status ผมสองพันไม่ถึงสองพันห้าครับ โอเคเกือบตาย หมายถึงเรา ไม่ใช่บอสนะบอสจะตาย หาสามหลังมาซื้อมาใส่น่าจะลงดันได้ แต่บัตรดันในสองตอนนี้นะครับราคาสามแสน สามแสนห้า สามแสนสาม อึบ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 เออ โอ้โห โอเคเพื่อนปิดให้ ได้ เอส อยู่นะครับ แต่เราต้องเคลียร์พวกลูกน้องให้หมดด้วยนะคล้ายๆเก็บสีเลย เอ้ยอุ้ยตาย <laughs> ต้องปรับของใหม่อ่ะ บางทีอาจจะ ปรับเป็นเซตอื่นอ่ะปรับเป็นซูโม่เหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้กดคูณอะไรเลย สองโอ้โหเกือบเท่าไหร่อ่ะเกือบสามหมื่นเซนเกือบสามหมื่น อี พี ก็เยอะ ถ้าสี่ตัวสาม ฮะได้กล่อง กล่องอ๋อกล่องนี้มัน ไม่เปลืองช่องด้วยเนี่ยเก็บแบบสะสมได้ ไม่รู้ว่าดัน hard ที่เหลือมันจะ เป็นกล่องแบบนี้หรือเปล่า ใครไว้ไปก่อนเด้อ โอเคครับ ถึงควีน ฮะ ตัวอะไรอะ ตัว ตัวโคลิมทอง ข้างหลังเป็น โอ้โห เอาแล้วไง แต่ไม่กันอีครับ ลูกน้องตัวทอง จะมีกันอีตัวนึง แต่ พอไหวอยู่ โอเค โอ้ เกือบหมด โอเค โอ้ ไม่ ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็น damage นะ โอเค ยัง โอเค ปึ๊บ โอ้โห ลงดีเพื่อนก็แรงมาก ชุดเดียวแตก ชุดเดียวแตก ไม่โดน โอเค โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดัน พวกดัน hard ปกติผมว่าจะไปลองในนั้น ถ้า เป็นดอกเป็นกล่องอะไรอย่างงี้ ก็ดีเลย จะได้ไม่เปลืองช่อง เจ็ดพัน เท่าเดิม เรามาลุ้นกล่องครับ เมื่อกี้ได้กล่องหน้า อันนี้ได้กล่อง ได้เหมือนเดิม กล่องแรเปล่าเนี่ยเป็นสีขอบทองทองเนาะ กล่องแร ดีดีครับผม ใครอยากไปลงไปลองเชิญได้เลยนะครับ เอา โห ขยับตัวไม่ได้อะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ทั้งสามท่านที่มาร่วม ลงดันใหม่กับผมเนาะ แล้วครั้งหน้าเจอกันครับ ขอบคุณครับ